มาครับอยู่ผม MSK เกมโปเกมอน TG Pocket ครับ วันนี้มากับ deck ลิงไฟ Infernape นะที่มีคนขอเข้ามาอยู่บ้างอยู่ประปรายนะครับ ผมบอกเสมอว่าผมอ่านคอมเมนต์ตลอดนะครับ เพราะงั้นพิมพ์ขอเข้ามาได้ deck ไหนที่ผมเห็นแล้วผมสามารถทำได้นะผมก็ จะทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันแน่นอนอยู่แล้วลิงไฟนะครับแน่นอนว่าเราจะมีสายวิวัฒนาการของลิงไฟนะทุกร่างเลย มาดูที่ร่างสุดท้ายกันนิดนึงครับ Infernape EX เนี่ย เป็นโปเกมอนธาตุไฟที่เลือดถึง 170 ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูง อาจจะทำให้เราสามารถรอดตายจากหลาย ๆ ท่าใน meta ได้นะครับ แล้วก็มีท่าตีที่ใช้แค่ 2G เท่านั้น แต่สามารถตีแรงได้ถึง 140 ข้อเสียเดียวของท่าตีนี้ก็คือเมื่อตีแล้วเราจะต้อง dis energy ไฟทั้งหมดจากโปเกมอนตัวนี้ออกไป โบนัสนิดหนึ่งสำหรับตัวนี้ครับก็คือการที่มันไม่มีค่าถอยเลย ผมเลยเอามาจับคู่กับการ์ดอีกใบครับ ซึ่งไม่มีค่าถอยเช่นกัน มันก็คือกิราติน่านะครับ ซึ่งมาพร้อมกับ ability Levitate จะทำให้โปเกมอนตัวนี้เวลามีจี้ติดที่มันนะครับ มันจะไม่มีค่า Retreat Cost สามารถถอยได้ฟรีเลย ส่วนท่าตีของมันเนี่ยเราไม่หวังอยู่แล้วนะครับ ไอ้ 3G ตี 70 damage อะเพราะว่า deck นี้ผมจะใส่มาแต่ Energy ไฟกิราติน่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวแท้งให้กับเรานะครับ แล้วระหว่าง 2 ตัวเนี่ยมันจะเป็น combo ระหว่างกันที่เราสามารถจะขึ้นขึ้นลงลงยกเข้ายกออกได้ ที่เหลือนะครับก็เป็นการ์ดหาโปเกมอนไวๆอย่างโปเกมอน2นะครับโปเกมอน Communication 2ใส่ Giant Cape มา 1 ใบนะครับ แล้วก็มีหมวก Rocky Helmet สะท้อน 22 ใบนะครับ คือที่ต้องใส่หมวก 2 ใบเนี่ยอธิบายนิดนึงก็คือ deck เราเนี่ยถ้าตีสูงสุดมัน 140 ใช่ไหม ใน meta เนี่ยโปเกมอน EX มันอยู่ประมาณ 140 ถึง 150 นะครับเลือด ผมเลยคิดว่าเราเติม damage เข้าไป 20อะเวลาอีกฝ่ายเขาตีเราเข้ามา ลิงไฟมันจะได้แบบไปปิด kill อีกฝ่ายได้ในครั้งเดียวมันน่าจะง่ายกว่า มี Pro Research อีก 2 ใบนะครับ เป็นปกติสามัญอยู่แล้วก็ดอน 2 ใบครับ ดอนอันนี้จำเป็นมาก ในบางครั้งเนี่ยเราเล่นกิราติน่าติดจี้ไปใช่ไหมครับ เราถอยกิราติน่าออกมาฟรี เราสามารถใช้ดอนเนี่ยผลักจี้กิราติน่าจากใน bench นะครับไปให้ลิงไฟได้ อันนี้คือแผนที่ผมกะจะทำแล้วก็ที่บอกว่าขาด damage ประมาณ 10 ก็เลยเติม Giovanni เข้ามาใบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปรับชม gameplay กันดีกว่าครับว่า deck นี้ จะเป็นลิงไฟหรือว่าลิงลม Let's play ครับ ตอนนี้นะครับ deck ที่ผมค่อนข้างกลัวนะครับ เวลาที่เราเล่น deck เนี้ยก็คือ Darkrai กับพอเกียนะ ซึ่งตอนนี้เราไม่เจอครับ เป็นสัญญาณอันดีว่า เกมนี้มันเป็นของผมไปแล้ว ผมได้ชนะเกมไปแล้ว <laughs> การ์ดอีกฝ่ายยังไม่ลงเลย เฮ้ย ไอหมอนี่มัน cooking ผมว่ามันเป็นเดียก้ากับยานเมกาแน่เลยอะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แอบตึงอยู่นิดนึง เพราะฉะนั้น turn นี้เราอาจจะจบ turn ไปก่อนครับ หรือว่าเราติด Rocky Helmet ก็ได้นะ ติดดีไหมวะ ค่อยคิด ขอดูก่อนว่า เขามาท่าไหน ชัดเจนเลยนะครับ มันใช้กะจะใช้คาเตอร์ปี้อ่ะ หายานเมกาหาอะไรขึ้นมา ถือว่าเป็นคนที่ฉลาด แต่ลิงไฟผมมาแล้วดิ จบเทิร์น โอ้ เอาขึ้นมาเลยเหรอ โอ้พี่ก็รีบเกิน สิ่งที่เราทำได้คือเราติดอันนี้ให้กับ กิราติน่านะ ผมน่าจะติดไปเลยวะ ไม่ทันติดช้าไปหน่อย แต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลย มาหน่อย ตั้งสอง ยับ เราติดอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ ติดจี้อีกเม็ดหนึ่ง คือกิราติน่าเนี่ยมันถอยได้ตลอด เพราะงั้นผมไม่ต้องรีบ นี่คือคอมโบของเรานะ เดี๋ยวผมจะให้ดูความสัมพันธ์ระหว่างกิราติน่า Infernape แล้วก็ดอนนะครับว่ามันเป็นยังไง เขาคงไม่ตีอ่ะ เขาตีว่ะ แต่ยานเมกาของเขาคือแบบ <laughs> ยานเมกาเขาแบบไอ้นี่มากเลยอะพลังเวอร์มากอะผมจะสู้ยังไงวะเนี่ย เรามีอันนี้ที่ตีได้160ยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยแป๊บ มันแพ้ท่าสายฟ้า เวรละ MSK นายพลาดละพวก ยังไงเราก็ลิงไฟอยู่ดี แล้วเราก็ติดจี้ครับ เราฆ่าเลยตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่กลัว ไอตัวยานเมกาสักเท่าไหร่ คือถ้าผมเอา Helmet เนี่ยมาใส่ให้กับ Infernape ได้จะเป็นอะไรที่ดีมาก อันตรายอยู่เหมือนกันนะ deck นี้เก่งๆว่าอาจจะเป็น meta deck ถัดไปนะครับ ระหว่างเดียก้ากับยานเมกานะ แล้วก็เนี่ยผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันที่ใส่คาร์เตอร์ปี้มาด้วยผมว่ามันก็ดูเป็นอะไรที่เข้าท่าดี โอเค พอลิงเราตีเสร็จครับ ก็ได้เวลา ถอยออกมาปลดประจำการ เอแป๊บนึงนะ โอ้ รีบถอยไปนะ จริงๆผมควรจะต้องแบบ เผื่อว่าบอลไปแล้วเราได้ลิงร่างแรกนะครับผมอาจจะเอาลิงร่างแรกมาเคาะตัวยานเมกา แต่ถ้ามาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีทางเดียวอ่ะคือ เจอกัน turn หน้า ถ้าเขาปิดคิวผมไม่ได้ใน turn เนี้ย เขาก็แค่แตก จะทำยังไง เราแพ้ เอ้าเขาตีเข้ามาเลย โอเคสวย เหมือนน่าจะรีบ <laughs> น่าจะรีบร้อน ไป พี่ลิงไฟขึ้นมาอีกรอบครับ นี่ รู้จัก Infernape น้อยเกินไป สวยครับ เราจะลงเป็นกิราติน่าตั้งโจมตีไว้ก่อน คือตอนที่ลิงไฟยังไม่มาเนี่ย ผมก็แค่แปะที่กิราติน่าไว้เฉยๆได้นะ แต่แบบไปไปมาๆคิดเหมือนกันว่า กิราติน่ามา tank ใน meta เนี่ย แต่ deck เนี่ยมันเหมาะแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น deck อื่นแล้วใส่กิราติน่ามา มันอาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า Darkrai มันเยอะ ร่าง2ร่าง3พร้อมแล้ว ติดที่กิราติน่ารอแล้วจบ turn ไป Ability Levitate ติดแล้วนะครับ ถอยเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้โห แต่ว่าผมต้องรับมือ กำปั้นที่กำลังจะมาว่ะ <laughs> เพลงหมัดลูคาริโอ มาแล้วหนึ่งตัว โอ้ย อย่าใจะเย็น อย่าเพิ่งตี เลี้ยวรู้โห40หนัก เจ็บ เจ็บ เอาดิ ผมมาไง เราทำได้แค่ต้องรีบ EVO ครับ ตั้งสองล่างสามมันจะมา ต้องจบ turn ไปก่อน ให้ Giratina ก็เป็นกระสอบทรายไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาตี โอ้เขาตีเราตายได้เลย turn หน้า ถ้าเขามีลูคาริโอ2ตัว ไม่น่าพูดเลย MSK พูดทำไม โอ้โห มันลูคาริโอมันหนักว่ะ ไม่เคยโดนอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับลูคาริโอ2ตัวเนี่ยเพิ่งครั้งแรกที่เคยโดนแบบ โดนมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดผมเหลือแค่ลิงไฟแล้ว ผมจะสู้ยังไงอะ ที่พักคุมก่อน เผื่อเขาดึง ยังไงต้องฆ่าลูคาริโอให้ได้ ฆ่าลูคา mission ของเรานะครับฆ่าลูคาริโอให้ได้ แล้วหา กิราติน่าอีกตัวหนึ่งมายืนแทงระหว่างเราเติมจี้ มันใส่ไม่พักเลยวะ เอ้าอย่างนี้ผมชนะเนี่ย อย่างนี้ผมมาเนี่ย ลิงไฟผมเลือด190อะ มาจริงเหรอ MSK มาจริงเหรอเปล่า ผมต้องการ กิราติน่าจงมา มาหน่อยกิราติน่าเราต้องฝากจี้ไว้กับนาย โอ้ จะเป็นลมว่ะ ถ้ากิราติน่ามาผมจะฝากจี้ไว้ใน bench ได้แล้วผมก็ดันจี้ขึ้นไปได้ turn หน้า จะการันตีว่าเราชนะนะครับแต่ถ้า กิราติน่าไม่มา ก็ sad หน่อย เรากำลังจะเจอกับ ไอ้กระดูก ที่มันสามารถ one hit kill เราได้ เรา one hit kill เขาไม่ได้ โอ้ตึงว่ะ หนึ่ง หนึ่งเองโอเค หนึ่งเอง เอาดียังทนอ่ะ MSK ยังทนต่อไป มันต้องไหวสิ แต่ถ้าเลือดเขาแบบ ถ้าเลือดเขาประมาณ140เนี่ยผมพลิกได้นะ แต่ว่ามันมีลูคาริโอด้วยว่ะ มันแค่เหรียญเดียวผมก็ตายแล้ว โอ้โห GG เด็กแม่งโหด ยอมเลยอะ โอ้โห โดนเละเป็นขี้ครับ เจอเด็กน้ำครับโอ้โอเคโอเค ผมจะได้ตบ เอาเกียร์โชว์ทุกคนละ ขอแค่ให้มันเป็นเผาเกียร์ก็พอนะ แล้วใช่ด้วย ไม่น่าปากดีเลย MSK เกียร์ลาดอสยังพอสู้นะแต่เผาเกียร์เนี่ย พอเถอะ เพราะว่าเผาเกียร์มันตีเราทีเดียวเราตายเลยนะครับลิงไฟเราอะ ผมคงต้องเล่นแบบเอลพิวหน่อยอะ จริงๆผมอยากติดไอ้เจ้าผ้าคลุมมากกว่านะ แต่ผ้าคลุมในเด็กนี้ผมดันใส่มาแค่1ใบ โอกาสจั่วได้มันก็น่าจะยาก แล้วเราตีแบบนี้ไปเลยดีกว่าเขาจะได้แบบ ไม่เอาอีวุยมากดดันผมนะครับจะไม่กล้าตีผม เป็นไงฉลาดไหม ถ้าเราทำแบบนี้ได้ก็คือตีมาปุ๊บเราสะท้อนแล้วเราก็ตีทีนึงเขาตาย ถ้าเป็นผม ก็จะไม่ตี เขาก็น่าจะเช่นเดียวกัน ไหนอะ เอ้ยเอาจริงนะ โอ้โหมันเอาว่ะมันเอาเรื่องมันกะจะแบบตามหัวไง เฟลไปดิ กิราดิน่า มาเถอะ ทุกคนให้อภัยนายแล้ว โอเคไม่เป็นไร อยากได้กิราติน่ามากกว่านะครับ ผมว่าจะถอยไอ้เจ้ามอนเฟอร์โน่เนี่ยลงข้างหลังแล้วก็ เอาไอ้ตัวชิมชาขึ้นมาตีอีวุยแทนนะเทิร์นหน้า ขอคิดก่อน มันใช่เพย์ที่ถูกหรือเปล่าวะคิด เราต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้แบบ ลิงไฟเราอะต้องได้ตีใส่เผาเกียร์ โอ้โหมันแปลงร่างวะ ยังไงต่อ ถ้าคุณแปลงร่างผมจะไม่แปลงร่าง <laughs> ผมจะเหลี่ยมคืน ถ้าแปลงร่างผมจะตีสด หรือเราก็แค่ลิงไฟตีไปเลยวะแปลงร่างเราตีเลยนะ มันดูดจี้ขึ้นมาวะ แต่ต้องหาเพิ่มอีกจี้หนึ่งนะถ้าจะฆ่าลิงไฟผมอะ เพราะว่าเขาดูดจี้จากใน bench ขึ้นมาบน active นะครับ มาเข้า turn เรา ก็ ขอสักหมัดแล้วกันนะ แล้วก็วิธีการเล่นที่ดีครับฝากจี้ไว้ที่ จิมชา พอเราฝากจี้แบบเนี้ย turn หน้าเราก็จะดูดจี้แล้วก็ใส่แล้วก็ตีได้อีกทีหนึ่ง เป็นท่าง่ายๆ ที่เอาไว้ฆ่าเผาเกียร์ได้สบายๆโอ้ย GG concede ไปแล้ว อ้าวเหมือนจะเจอ mirror match หรือเปล่า เลน่าขึ้นไปครับ จิมจ้าข้างหลัง โอ้โหเรามันไม่ใช่การปะทะกันระหว่างลิงไฟดิ ผมซวยแล้ววะ คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วเขามีตัวสปิริต คอมนะครับ มันแย่มากสำหรับผม ต้องจบ turn ไปก่อน แต่ก็ดีเหมือนกันเหมือนเขาเอา Energy อะไป ลงทุนกับตัวนี้ไปแล้ว มันก็พอได้อยู่แล้วมั้ง ผมรีบแปลงไปลิงไฟขึ้นไปจัดเขาเลยดีกว่าวะ มันทนไม่ไหวอะไม่เห็นเขาตีเราแบบนี้ เราทำไงดี turn หน้า แปลงร่างสองร่างสองแปลงร่างสาม กิราติน่ายังไม่มีจี้แต่ต้องเล่นละต้องเล่นละ จบ turn ไปก่อน มันแย่ตรงที่เราจะโดนไอ้สปิริตทอมมัน ตีใส่เรื่อยๆนะ มีกิราติน่าเหมือนกันวะ ลิงไฟเหมือนกันด้วย เราคล้ายกันนะ แต่มีบางอย่างที่ไม่คล้าย ที่ผมอยากจะบอกเขา ลิงไฟผมมาได้ turn หน้า ติด หลอกๆให้กิราติน่า แล้วจบ turn เรายังมีโอกาสอยู่ครับเรายังมีผ้าคลุมนะ คือคนที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคือผมแล้วตอนนี้ เพราะเขากดดันเราด้วยสปิริตทอมได้เรื่อยๆ แต่เรานั้นกลับทำอะไรเขาไม่ได้ จำเป็นจะต้องทำอย่างนี้เท่านั้น สู้ตายว่ะ โอเคฆ่ามันไปก่อนครับ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ผมจะพลิกเกมโชว์พวกคุณเอง ถ้าเขาไม่ติด โปเกมอนทูนอะไรให้กับ Infernape อะผมมีหวัง อย่าติดนะ อย่าติดนะ เอ้ยโอเค โอเคโอเคโอเค เอาดิวะ สวนนะดิ MSK มันสวน ดอนครับทำการ ดูดจี้ที่ กิราติน่าเก็บไว้มาให้ Infernape ติดเข้าไป แล้วลงกิราติน่าอีกตัวโชว์ว่ามือเรากากนี่ ลงโชว์ไปก่อน หวดมันโอ้โห ไปนึงเราตัวนี้ใส่ตัวนี้เธอหน้าเราตีได้ คือตอนนี้ผมมีรีต้อได้สองทางนะก็คือแปลงร่างเป็น ลิงไฟตัวเล็กเอ้าชนะแล้ว ผมคือ The King of ลิงไฟ MSK อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ deck นี้อาจจะไม่ใช่ deck ที่โหดมากมายอะไรขนาดนั้น แต่เป็น deck ที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันลิงไฟตอนนี้มันก็มีการจัดอยู่หลากหลายสายนะ เล่นกับนกแก้วแชททอตที่เน้นการจั่วรัวๆก็ได้เล่นกับ Fire EX ก็ได้หรือเล่นแบบที่ผมเล่นก็ได้เหมือนกัน แต่สายที่กากที่สุด <laughs> จากการลองทั้ง 3 สายมาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสาย Fire EX นะ เพราะว่ามันไม่ต้องการ Energy เยอะอะไรขนาดนั้น มันต้องการแค่ 2 จี้อะสู้เราใช้ตัวอะไรก็ได้มาฝากจี้ไปก่อนแล้วเราก็ดอนผลักจี้ขึ้นไปจะง่ายกว่า ก็ลองเอาไปเล่นกันได้ ฝากสปอนเซอร์ของเราไว้ด้วยนะครับ ใครยังไม่มี ลิงไฟ Infernape EX ก็ไปเติมกันได้กับ Elastic Shop นะครับ ราคาตามแบนเนอร์ข้างขวาบนถูกมากๆ ผมจัดมาก็คือ 2 แพ็คใหญ่ก็แทบจะได้การ์ดทุกใบในซีซั่นนี้เล่นละบ๊ายบายอยากให้ทำ deck ไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างอ่านเสมอ จุกรู